ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ພໍ້ກັບຊ່ອງນ້ອງມິນນີ້ຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງ. ຍັງຄືໄປແຫກນັ້ນນະ ດຽວຊົ່ວໂລດ ຊົ່ວໂລດ ຊົ່ວເຄິ່ງໂລດ.
ໄປໃສ ຍັງງະປາກມັນ
ຊົ່ວເອິກນະ.
ເອົາອອກເລີຍ ຊິເປັນຫຍັງ ຫຍັງມັນນະ ຄະແນນຢ່າຊົ່ວ ຢ່າ ອັນ ຢ່າຈີກປາກມັນນັ້ນ.
ມັນຮອດຄ້າງແລ້ວບໍ່?
ເອີ ໃຫ້ລະພອນເພງ.
ກຳລັງຕັ້ງວົງພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໃຈຈະມີໄກ່ນ້ອຍຢູ່ໃຈ?
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ຕ້ອງຖາມເພິ່ນ.
ຈ້ຳຈຸປາ.
ຫຶ ຈ້ຳຈຸປານິນ. ເຄີຍປອມນະ ກິນເຂົ້າແລ້ວຈັ່ງເຂົ້ານະ. ຮະ? ຈ້ຳຈຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ແສບຕາເດ້ ໃໝ່ໆສົດໆເນາະ. ແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ໂອ້ຍ ແຈ່ວກໍໄດ້ ຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ມຸດຈໍມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ກິນເຂົ້າຢູ່ນາຫຼານສາວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮະ? ດຽວກໍປັ້ນເຂົ້າ ເຮົາຢາກກິນເຂົ້າບໍ່?
ໃສ່ເອື້ອຍທອງເດ້ຊະ. ເອື້ອຍມາເດີເອື້ອຍ ມາພີ້ ມາປ້ອນເພິ່ນຢູ່ພີ້.
ປະວາມ ຄົນນ້ອຍ ຄົນນ້ອຍມີເຂົ້າ.
ມາເອື້ອຍ.
ມັກຫຼາຍ.
ຮະ? ກິນແລ້ວ
ເຊົ້າກິນເຂົ້າບໍ່ຮື ແລ້ວຕົກຢູ່ນາຍ.
ອັນນີ້ຫຼານເຂີຍໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ແຟນນ້ອງເຈນນີ້. ໃສເຈນນີ້ເດ້ ເຈນມາກິນເຂົ້າໄປເລີຍ.
ໄກ່ນ້ອຍຊັ້ນມາບໍ່ມີບໍ່?
ໄປນຳມາລີນ.
ລໍນຳພໍ່ເຖົ້າແລ້ວ.
ມາ ມາ ມາ.
ນັ່ງລົດພີ່ ນັ່ງລົດ. ລາວກິນເຂົ້າຈັ່ງໃຫ້ລາວລົງເລືອກໃຫ້.
ເຮົາລະຕາຍໄກ່ເຮົານັ້ນ
ມັນຈ່ອຍເນາະ.
ຊື້ປີ້ງໄກ່ເຂົາມາວ່າຕາຍ.
ໂອ້ ຖືກໄກ່ຕາຍ. ກິນໄດ້ໄໝປຶດ?
ຮ້ອຍບໍ່ກິນໝົດ.
ໜູນ້ອຍກິນແລ້ວ ໜູນ້ອຍນະ. ຢື້ໃສ່ ຢື້ໃສ່. ກິນກັບຫຍັງໜູນ້ອຍນະ?
ป้านุ้ยก็กินแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่เด้อครับผม แม่น้องมิ้นก็กินแล้ว จักพากันกินกับหยัง
จ้ำจุบ่
อันนี้เมนูจ้ำจุพี่น้อง จี้มาไหม กินข้าวนะ สามคนพี่น้องเอ้ย ไอ้ขนุ้ย กินแล้วเจ้านะ ลุงนุ้ยเพิ่นกินแล้ว แล้วเพิ่นลงแล้ว ลุงนุ้ยก็ได้
ยกมาด้วยนะ
อย่าให้ดู อย่าให้ดู
บ่อะไรเด้อ
กินข้าวอยู่ข้างกองไฟพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลง น้าโทรบอกให้เขาบ่มืดมาเด้อ มื้อเช้าเด้อ น้าเจ้ากินกับหยังน้า กับหยังเจ้านะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย หนาว หนาว บรรยากาศลมหนาวยามแลง ม่วนคำใหญ่ๆ ใจ จ้ำจุนะ
คั้นบักกอกแซ่บนะเนาะ
เออ คั้นบักกอกอย่างดีเลยเด้เนี่ย สุดยอดแล้ว สุกแล้วจิ มาเป็นตากล้องหนู คันบ่กินแล้วข้อยสิกินเอง มือตากล้องบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตก
น้ำลายเหี่ยเลย <laughs> เอาอะไรครับ เอา จานพุดจานย่าแล้ว พี่น้อง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง มื้อนี้ ข้างกองไฟอุ่นๆ นำกัน ไปนะ ลุงนุ้ยมาอีกแล้วบ่จัก ลุงนุ้ยมาได้กินข้าว ลูกชายเอาเสื่อมาส่งหลาน เอ้ย ส่งเสื่อมาส่งลูกชาย เดี๋ยวมาเด้อ มีทั้งดิบแล้วก็สุก ไอ้ผู้น้อยๆ นี่กินสุกเด้อพี่น้อง บ่แม่นกินดิบเด้อนี่ ขัวมาแล้ว มาเด้อพี่ อิ่มอยู่เจ้ากินนะ มา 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 มาเอาอีกเนี่ย
แล้ว
มาพี่ มาพี่ มาข้างลุงใจพี่ ยัง ไม่ ยังอิ่มอยู่ครับ
มา มา
โอ้ อาบน้ำคือว่าบ่ได้เปิดน้ำเย็นขนาด ผมถึงบ้านเลยพี่น้อง
ไม่เห็นน้องทอดปลา
เด็ดบักหอม มื้ออื่นเพิ่นสิทอดเองเขาว่า ทอดเอา
ป้าเอาด้วยหนัง
เขาแห้งเย็นเลย
เขาแห้งก็เย็นจ้อยเนาะ แจ่วอาบเสือเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิเซ็นไว้ก็บ่ได้แล้วมื้อนี้ แจ่วหวดเลยเนี่ย ว่าสิเซ็นไว้คักๆ อยู่มื้อนี้มันหนาวแฮง อิ่มเลยอะไรเนาะ ไปว่าอยู่เนี่ย
ไปใส่มากินข้าว
อย่าเฮ็ดร้อยใหม่นะ
แบ่งให้มากับคิดว่า น้องมินนี่ได้อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ลืมแนะนำผักพี่น้องเอ้ย กินสิอิ่มนะ ผักกะหล่ำกับผักสลัด หอมเสริมนำ หนาวว่าใหญ่ อะไรช่องก็มากิน
ให้ไป สาธุ จะมีแล้วเธอจะ
ควันผ่านไปผ่านมาแซ่บ มันจะขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวมันมือเช้า เดี๋ยวหมูขึ้นมาเลยบ่
ผิงไฟนำ
พี่น้องเอ้ย มาผิงไฟเด้อ หนาวเด้
<laughs>
เฮ้ย ผมมามอบได้ว่ะ
เพราะว่ากันกระบอก
มาพร้อมกันมันก็ทันกินนะ เนาะ บ่ไปกินตอนใด มันง่าย
แล้วยังวะ มันบอกว่าท่านแม่นว่าทางนี้บ่ อันนั้นกะเฮ็ดโลดนะ
อันนี้ยักใบอีหยัง
หาอีหยังนะ
มันสิไข่
ไข่บ่มันมา
พักพี่น้องครับ เอ้า ผมมา
บ่เห็น บ่เห็นบ่
มันมืดแฮงบ่
เอาเด้อ เอาเด้อ
ตัวทำราคาเด้อ เขามอบหมูเขาเฮ็ดเป็นบ้านเขามอบกันเฮ็ดคนไป มันจังบ่ได้ถ่าให้มัน มันเว้าหยังกันแล้วกินกันเลย จากกันสบาย ทั้งหน้าที่มันก็มันมีอยู่แล้ว
งัวแม่เฒ่า
เพื่อเว้าแล้วจะไปมอบก็เพื่อสิเฮ็ดหมูกระทะกินกัน
เพิ่งเนาะ
ผู้เขาถาก็ถา ผู้เขาก็ถา ผู้ก็ถา
อยากเมือแล้วนู่น ลาแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี